นี่นะคะพี่น้องมาตรวจสภาพเม็ดข้าวโพดของเราจะไปให้ไก่เด้อ นี่ค่ะ เมล็ดเนาะ ไก่หิวเหรอคะพี่น้องเศร้าเลยค่ะเศร้าขึ้นมาไว้หนึ่งคืนนะคะแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะให้เม็ดมันพอง ไปหว่านลงดินอันไหนกินไม่ ไก่ <coughs> กินไม่หมด มันก็เลยขึ้นเป็น ต้นก็มีนะคะ ต้นอ่อนนะจ๊ะนี่เดี๋ยวกีตาร์จะหอบไปก่อนเด้อนี่มันหนักนะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้องต้นไอ้ ข้าวโพด พวกเมล็ดธัญพืชนะคะที่กีตาร์ แช่น้ำไว้เมื่อคืนนะคะกีตาร์ก็เอามาแจกจ่ายไก่นะคะ นี่ค่ะโปรตีนสูงทั้งนั้นค่ะพี่น้อง สุดยอดนะคะนี่ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะตัดหญ้ามาโรยให้เขาเขี่ยนะคะเพราะว่าดินเป็นหลุมเป็นร่องออกแล้วก็ลอดพากันลอดออกไปเล่นข้างนอกค่ะไก่ มาเดี๋ยวยายให้ ไก่อายนะคะอันนี้เป็นเศษอาหารเมื่อวานเนาะ กีตาร์ก็ทำไว้อย่างนี้เลยค่ะ เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มให้เขาฝึกเขี่ยนะคะ ไปแม่อีก เอาไก่นี่นะคะแล้วก็พวกที่อันนี้ขึ้นเป็นต้นอ่อนเต็มเลยนะคะ ให้เขากินพวกต้นอ่อนข้าวโพดด้วยนะคะพี่น้องมันมีเนาะ ปูนค่ะ สุดยอดนะจ๊ะ นี่นะคะมายายนะคะวันนี้ ก่อนที่จะไปปลูกพริกเนาะมาบำบัดตัวเองก่อนนะคะนี่ ให้อาหารไก่ไว้ เอาอีกสองตัวไปไหนล่ะ เป็นลักหนี้ออกจากคอกหรอนี่นะจ๊ะ พี่น้องสุดยอดค่ะ ไก่ของเรา เดี๋ยวให้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้เอาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะเขาจะเขี่ยเล่นแล้วดินจะกบหมดเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ซ่อมไก่ก่อนแบบนี้บำบัดนะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเข้าไป พี่สองตัวกุ๊ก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  ตอนนั่งไปกินกันนะ ไปกินเวลาคือเป็นตะยานข่อยแต่นอกไก่ก็ได้ นะคะ เห็นไหมคะไก่ก็ได้ฝึกเขี่ยนะคะเป็นในตัวเนาะเมื่อได้ก็อัปเดตแต่ไก่ให้เบิ่งล่ะพี่น้องซัมดาร่าเอาโหลดไก่สวนนี้ เนาะ ก่อนจะกีตาร์จะให้ดูก่อน ไข่ไก่จะออกนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงดีขนาดนี้ เราอยากเห็นสีไก่สีไข่สีอะไรเนาะ สีไข่ไก่ที่มันออกมาสมบูรณ์เนาะคะพี่น้อง รีวิวก่อนคลอดและหลังคลอดนะคะพี่น้อง ขุนยังไงก็ได้อันนั้นนะจ๊ะนี่วี ขี้ไก่นะคะขี้ไก่ของเรา เราจะเก็บยังไงดี
เยอะมาก ก็ทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเก็บ
ไม่ได้เก็บแค่กบ ป้าคือดีแท้ไม่ต้องเก็บนะคะแค่กบวันนี้ไหมให้มันเป็นปุ๋ยกับเปลือกไม้
ใช่ในสุดท้ายแบบนี้ไป
ในสุดท้ายจะเอาเปลือกไม้ไปใส่ ต้นไม้ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะไม่ต้องเก็บขี้ทิ้งนะคะแค่กบผสมกับเปลือกไม้เนาะ คืออบปาดคืออูมามิแต่กิน
แล้วก็อีกประมาณ
นะคะนี่ ปาดไม่ใช่มีไก่ไข่เอ้ยไม่ใช่มีไข่ไก่แล้วเหรอ ไก่สปาบ่เนาะตะไคร้กบกินไว้ไหมเนี่ย ต้องเอาใบตะไคร้เปียกอะไรมาใส่ให้มันแห้งคานี้เลย ถึงจะไม่เหม็นขี้มากนะคะนี่ จะรู้ไหมช่องเล็กๆกีตาคิดว่าต้องตัดใบตะไคร้ เขียวใช่ไหมใส่ในช่องเล็ก เห็นไหม
ที่นั่นใช่ไหม
ให้มันกบกลิ่น ขี้ใช่ไหมแล้วในสุดท้ายมันแห้งใช่ไหมใบตะไคร้นั้นเอามาทำรังได้อีก เป็นช่องสมุนไพรของเรานะคะ เราต้องมีไอเดียนะคะเพื่อให้ไก่ของเราได้รีแลกซ์แล้วผ่อนคลายเวลาก่อนคลอดนะคะ ไม่ให้เหม็นขี้มาก <laughs> นี่นะคะ เรากบขี้เนาะ
แค่นี้
แค่นี้แล้วเวลามันเปื่อยก็ไปใส่ต้นไม้เนาะใช่ไหม
ก็รอในสไตล์มันจะรู้เรื่องแล้วว่ามัน เป็นเปลี่ยนแบบไม่ใช่ไม้เป็นแบบมันปุ๋ยแล้วก็เอาออกแบบใส่ใหม่
ใช้ได้ เป็นปุ๋ย โอเคโอเค นี่นะคะเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ในการเก็บขี้ไก่นะคะเราเอาผ้าอันนี้นี่มันจะเป็นคอกที่แบบเราใส่ผ้ายางเนาะนี่ค่ะนี่ไม่ขี้เกียจเขี่ยนะคะนี่เราลองผ้ายางไว้แต่ที่แรกแล้ว แล้วทีนี้มันก็เอา เปลือกไม้มาใส่นะคะเวลานั้นแล้วก็กวาดออกมาเลยค่ะ มันก็ผสมกับขี้มาแล้วเนาะ ไปทำปุ๋ยได้อีกนะจ๊ะนี่โอเคค่ะ นี่สุดยอดจ้ะ นี่นะคะจะปลูกมะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศอะไรมะเขือเท
มันก็จะ
ศไทย เอามาเป็นเหงาเลยนะคะตัดไอ้นี่ออกมันเกิดเป็นหยุมเป็นหยุมก็ตัดออกให้มันเหลือกกเดียวนะคะ โอ้นี่ค่ะ โซนนี้เราจะเป็น มะเขือเทศไทยนะคะปลูกแค่2ต้นนะคะมันจะเลื้อยไปเอง อันนี้น้ำพระบิดาเหรอ อันนี้เป็นน้ำ หมักมูลไส้เดือนนะคะนี่ นี่บำรุงรากลงไปนะคะเร่งราก น้ำหมักมูลไส้เดือนเนาะอันนี้ เราเลี้ยงไส้เดือนนะคะพี่น้อง ไม่ได้พาไปดูเพราะว่าไปดูเมื่อไหร่จะอ้วกจะแตกมันอันนั้น <laughs> ขยะมันเยอะเกินไปขยะเปียก นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ เดี๋ยววันหลังพาไปดูเนาะ คอมเมนต์ไว้ พริกก็ปลูกเสร็จแล้วแล้วค่ะนี่ปุ่นทางปุ่นแม่นเมื่อราคาทางข่างปุ่น พริกเป็นปีนี้จะลงเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าปีที่แล้วมันไม่พอ ไม่ได้ตากแห้งเลยร้านอาหารเอาหมดเหลือแต่พอกินเนาะ สวนของเรานะคะนี่ไอ้ดอกหอมต้องเป็นเอาดอกหอมออกอีก นี่นะคะ ต้นหอมศรีสะเกษของเราเหลือแค่นี้ในสุดท้ายใกล้จะถึงฤดูกาลถอนหอมแล้วนะคะ มันเริ่มใบเหี่ยวเฉาแล้วค่ะ แสดงว่าเขาลงหัว ใกล้ดาวน์โหลดหัวหมดแล้วค่ะ ผลไก่ก็มีความสุขดีนะคะไก่ถึงเวลาขึ้นนกขึ้นห้างแล้วค่ะ นี่นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ พี่น้องอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งของสวนนะคะ ไม่ได้อัปเดตหมดนะคะ มันยังเหลืออีกเยอะอยู่ ขอไปเก็บบักพริกก่อนนะจ๊ะนี่มันคำแล้ว โอเคค่ะ